สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ครับผมเนาะ มื้อนี้ <laughs> บ่ได้เฮ็ดงานครับ ไปตกปลาว่าซั่นว่าพี่น้อง ขี่จักรยานมาครับ <laughs> ขี่จักรยานมาครับจากยานพารมเนาะพี่น้อง <laughs> คันเบ็ดหักครับ โอ้ย คันเบ็ดหักเลยบ่ได้ตกปลาแล้วครับผม นี่ครับวิวทิวทัศน์ คันเบ็ดหักครับพี่น้องจากย่านพารม <laughs> สวยแต่เสาหมูนี่พี่น้องเอ้ย กลับแล้วครับผม ก็เลยปั่นจักรยานกลับห้องครับขี่จักรยานมาเนาะ นี่ฟ้าเบิงถนนหนทางครับ นี่ครับยู ยูทูบช่องบุญถม ชาแนลครับแรงงานไทยในต่างแดนครับผม <laughs> หาตกปลาแต่ว่าได้ปลาครับมือนี้ ฮะจากย่านพาลมครับ สี่ ขากางเกงเขาฟรีรถครับ ก็เลย ยั่งบ่ได้ครับ ลงแบบว่ามีทาครับคันเบ็ดก็เลยฟาดครับ ข้างทางฟาดกับหัวครับ คันเบ็ดหัก ฮะ โอเคครับผม เนาะ แค่นี้แหละพี่น้องพารอเบิ่งซื่อดอกบ่ได้ตกปลามื้อนี้คันเบ็ดหัก